ผม
อยากเห็นพี่ชายเต้นสดสดเป็นบุญตาครับ
ดูติ๊กต็อกไง ไม่ไม่อยากเสียงแทรกเฮียไง
พี่ชายลูกแม่แหม่มสุดหล่อ
โอ้โห ตัวเต้นมันต้องเพิ่มสูงอีกตัวดิน้องชายในท่าว่ายน้ำครับ อันนี้ท่าท่าลิงเกาไข่เอ้ยไม่ใช่ท่าลิงเกาหลัง นี่นกกระจิบครับ เฮ้ยกูไม่ชอบอะไรงู ชอบชอบแบบงูเลื้อยเข้ามาอย่างเงี้ย เฮ้ย อยากกินแคบหมูแคบหีแคบหนีแคบหนูไอ้เหี้ย โอ้โห กูสัญญาเลย พลาดมาปุ๊บท้อท้องปั๊บเลยนะเนี่ย จริงๆถ้าพลาดมาปุ๊บทีเดียวพอ ท้องเลย เอ เอ เอ้า
ครับเฮียครับ
มึงหลับเหรอ
ไม่ไม่
โอ้โห
ผม
โอ้โหมึงหลับ อันเนี้ยมึงหลับ
ไม่ผม
อยากเห็นพี่ชายเต้นสดสดเป็นบุญตาครับ
ดูติ๊กต็อกไง ไม่ไม่อยากเสียงแทรกเฮียไง
พี่ชายลูกแม่แหม่มสุดหล่อ
โอ้โห ตัวเต้นมันต้องเพิ่มสูงอีกตัวดิน้องชาย ตอนนี้ค่าตัวมันพี่อยู่ที่สองหมื่นอ่ะตีถ้าโดมาหมื่นหมื่นห้าพันละ เฮ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ใช่ค่าตัวนี้มัน เหมือนศิลปินมันประมาณหกเจ็ดหมื่นใช่ไหมแต่ค่าตัวพี่มันสองหมื่นลองมาจากศิลปินนิดนึง เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าตอนเดี๋ยวจะให้ไปสักหนึ่งสักผลงานเพลงนะนะ เอาเอาเยอะๆแล้วกัน
ช่วยช่วยช่วย
โอ้ยเพลงอะไรวะ เอาไม่ได้หิว โอ้ยมันโดนมาสามพันสี่พันแล้วเนี่ยเกือบห้าพันแล้วมั้งเนี่ย นี่ก็ผมครับ ไม่มีเลยไม่มีเพลงไหนเลย
ระหว่างแม่พี่กับเงิน หนึ่งพันห้าร้อย พี่เลือกอะไรครับ
โอ้โห เลือกแม่ครับ ใครไม่มีใครเลือกเงินหรอก แต่ก่อนร้อยเดียวมึงก็เต้นแล้วอ๋ออะไร อันนี้มันอัพค่าตัว มันก็ต้องมีค่าตัวเลทเราก็รู้กันอยู่แล้ว เดี๋ยวหาให้ ธนกฤษเหรอ เขาชื่ออะไรนะธนกฤษเหรอเมื่อกี้เนี่ย
ธนกิจครับธนกิจ
ธนกิจ
ใช่ครับ
เต้นอยู่ยี่สิบวิเอ้าสองหมื่นเต้นจบเพลงหนึ่งครับ
ถ้าทำตัวเหมือนดารา เดี๋ยวนี้หนึ่งร้อยหนึ่งกูไม่มีค่าแล้วดิ อืมอืม
โอ้โหไม่ใช่ร้อยหนึ่งมันก็อยู่ในสามสิบมันก็อยู่ในอีกโหมดหนึ่ง น้องรักก็ราคาพันน้องรักก็แบบเออเขาโดมาด้วยใจเนาะหนึ่งพันอะไรอย่างนี้อย่างพันห้าเขาก็โดมาด้วย ด้วยหัวใจ สามสิบก็โดมาเล่น
พี่จะไปกวนไอเอทำไมครับ
กันเฉย
มันจะไปชวนแม่มันปิ้งไก่ขายคนจะทำมาหากิน
ๆเพลงอียิปต์
ไอ้นี่ ไอ้นี่ไปเรื่อยละ
ได้ครับ
ไอ้โดเนทนี่ไปเรื่อยละ
อียิปต์ อียิปต์เพลงอียิปต์ dance เหรอ เพลงอียิปต์ มันมีวันว่าอียิปต์ อืมอืมเพลงอียิปต์ dance ด้วย เพลงนี้เหรอมันมีหลายเพลงอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย เงินทำให้คนตาบอด เพลงอินเดีย dance ค่ะ
สามสิบก็ด้วยใจเหมือนกันนะตะ
อะไรนะครับ สามสิบโอ้ไม่ขนาดนั้น
ขอโทษที่โดนอย.ครับ กูโดให้ครั้งแรก มึงจะล่อเป็นหมื่นเลยเหรอ ตาพี่ชาย
ขอโทษที่โดโอ้ ไม่ใช่พี่หมายถึงไงเองเห็นเองเห็นขวามือบ้านนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมแปดหมื่นอ่ะเห็นไหม เนี่ยเพิ่งขึ้นไปเนี่ยอันดับเนี่ยเห็นเห็นขวามือป่ะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย มึงขำเฮียอะไรเนี่ย เห็นไหมน่ะเห็นไหม
แต่ก่อน สามสิบ เรียกพี่ตอนนี้ สามสิบ เรียกลูกอีเฮียตาเอ่ย
เพลงเอาอียิปต์นี้แล้วกันผมรู้ละ ที่เขาเต้นท่าอียิปต์กันนะ เฮ้ยมึงไม่ขึ้นเต้นสักทีล่ะ เพลงมึงแม่ง เหมือนเพลงเนี้ยมันไปอยู่ใน TikTok อยู่
จอจอใหญ่หน่อยเฮียจอใหญ่หน่อย
กูอยากเต้นอย่างนี้วะ เนี่ยอยากเต้นอย่างเงี้ย เนี่ย คนดูผมให้ดูเนี่ย ไหนไม่เห็นมีเลย มีแค่เนี้ย มีของคนไทยด้วยเนี่ย ไว้ก่อนเลย เออมันไม่มีอะเฮีย เพลงวัยรุ่นดูไบไหนวะ เพลงวัยรุ่นดูไบ นี่น่ะ ได้ครับ
เหมือนร่างทรงศิวะเลยครับ
ใช่ครับ ให้เย็บๆแล้วกันสำหรับพันห้า มันไม่เห็นตัวต้องอย่างนี้ อันนี้ท่าว่ายน้ำครับ อันนี้ท่าท่าลิงเกาไข่เอ้ยไม่ใช่ท่าลิงเกาหลัง นี่นกกระจิบครับ อันนี้ท่าจระเข้ไล่ไล่ลำ อันนี้ท่านกกระแสก
เอาแล้วเรทสางทรงอีแหม่เข้าสิง
อันนี้ท่าหมาหมาเดินครับ อันนี้ท่าค้างคาวครับ เวลาบินครับ
ชบาแก้วแดน
ชบาแก้วแดนพ่อมึงอะ ประมาณนี้ครับ อันนี้ท่าสัตว์แต่ละตัว เวลามันหากินมันจะ ทำท่าแบบนี้ อ้าวพันห้ามันทันนี่นี่ลองสองหมื่นด้วยเนี่ยเพลงกี่นาทีอะ เพลงเพลงสามนาทีกว่า พันห้าก็ประมาณนี้ หนึ่งเพลงนี้ก็ใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงเอ้ยหนึ่งนาทีสิบห้าวิ เท่ากับพันห้า กายภาพบำบัดพ่อมึงอะ
ขอท่าลิงเกาไข่อีกทีครับตะ
อืม แบบ ของดีมีครั้งเดียว เดี๋ยวไปตัดลงนะ
มีท่าสัตว์แหม่เม่ไหมครับ
เดี๋ยวไปตัดลงนะครับผมขอนะเดี๋ยวเดี๋ยวแบบสาวๆเขาจะไม่มองผม ใช่ไหม ผมว่าวันนี้ให้ผมไปพักเถอะเนาะน้อง
ผมเกิดมาไม่เคยเอาตังค์ให้ใครขนาดนี้
โอ้โหย
มึงจะล่อกูหมื่นห้ากูก็ท้อเลยพี่ชาย
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวนี้สามสิบไม่มีผลแล้วไอตะ
แรงโพด โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เฮียบอกมาครั้งแรกก็เล่นกูหนักเลยอะ
อ่าเอาเอาอย่างนี้ วันนี้สักเก้าโมงสิบโมงโอเคปะ สิบโมงเก้าโมงสิบโมงโอเคไหม โหเฮียโดนนี่แรงพูด
มาครั้งเดียวเอาเฮีย หนักเลยดิ
อืมเข้าใจแล้ว อ่ะงี้ไม่เคยขออะไรเลยผมขอในสี่พันคนเนี้ยที่เหลือกันอยู่อ่ะจากห้าพันอ่ะ กดถูกใจให้หน่อยได้ไหม เครียดเลย
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยพี่ที่มีคนโดมาพูดแบบนี้
เออ โห เชย
ไปนอนแล้วครับพี่ตะ
อะไรนะครับ เออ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 ไปเลยไปเลยน้องเจอกันเจอกันเจอกันพรุ่งนี้เจอกันครับ
อืม
สามสิบไม่เคยอ่านลูกอีสัตว์หมา
โอ้โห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  อ่านอยู่โอ้โอ้โอ้ยอ่านอยู่ครับน้องน้องขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ธนวัฒน์ขอบคุณครับ
แต่รักเสมอนะครับ ขอบคุณที่ทำให้มีความสุขปกติเห็นแต่ในฟีดต่อตอ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับธนกิจ
มาบ่อยๆนะเฮีย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปก็ได้เฮีย ค่อยไป
มีรอยยิ้มทุกวันนะเฮีย
อืม
แต่ถ้ามีฟิงวิงวิงก็ได้หัวเราะได้ยิ้มด้วยฟิงวิงวิงอ่ะ
เฮียบอกครั้งแรกและครั้งสุดท้ายนะโอ้โห
ขอท่าลิงว่ายน้ำหน่อยตาน้องรัก
ลิงหมายน้ำ กำลังขึ้นบกไปหาหน้าคุณ
โอ้โห
อืมนั่นแหละท่าลิงหมายน้ำ
ได้มันบอกไปแล้วบอกว่ามันกิจกรรมพักผ่อนเดินได้ที่วันแยกย้าย
<coughs>